เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jitty นะครับนะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปทำคลิป King of Dinosaur เสร็จนะครับนะ Skibidi Toilet Multiverse ของคุณนมสตูดิโอ EP ที่ 47 part 2 trailer มาแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยไหม แล้วก็ขอบอกข่าวก่อนว่าคือคุณนมสตูดิโอเขาบอกว่าเขาจะทำเป็น movie เป็นแบบหนังเหรอ หนัง Skibidi Toilet แล้วจะสิ้นสุดใน EP ที่ 50 ซึ่งผมก็งงอย่างหนึ่งนะ คือตอนที่เขาสัมภาษณ์อะเขาบอกว่ามันจะจบ dom studio อะไปใน EP ที่ 50 Skibidi Toilet Multiverse อะมันจะจบภายใน EP ที่ 50 แต่ว่าไอ้คำว่า 47 อะมันเป็น 047 หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นหลักร้อยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นข่าวเฉยๆนะครับนะอันนี้เรามาดู trailer กันเลยดีกว่านะ มา มีซับไหมมีซับไหมเป็นไงซับซับซับขอมีซับไทยอันแปลอัตโนมัติ มีไทยไหมมี yes โอเคมาดูกันเลย คือยังไง นั่ง นั่งนะครับ นั่งนั่งนั่งเอายังไงต่อ ยังไงต่อ คือยังไง อันนี้ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้คือเขาไม่ได้ลงคลิปมานานอะ
It's okay to remove them.
เดี๋ยวนะ
This is a special event.
เอาออก ได้เลย นี่เป็นเหตุการณ์พิเศษหมายถึงอะไร Pencil Man Pencil Man ยังไงต่อ ยังไงต่อ ถอดอะไรอะอันนี้ Black Speaker Man เหรอ ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
Are you sure?
Not my word, Champion said.
Then you must be pretty sure.
อย่างที่คุณพูดมันต้อง
Screw you all.
ไปตายซะโอ้ยอันนี้ขู่ตายไปตายซะ
You should be grateful that even after your betrayal, Champion still spared your lives.
ไปตายซะโอ้ทีวีแมนร้ายกาจอะ
As he's the only one we have respect for.
ไม่ใช่แกแล้ว
Not you.
เฮ้ยผมว่า YouTube เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า นะ อันนี้ชื่ออะไรนะ
Is Juggernaut still on his mission?
คือผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่า
You know, it would be nice to have him here, just in case.
โยธาน ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออช่างมัน ในกรณีนี้เขาไม่
He's busy enough, but he said he'll show up if I send him the signal.
ว่าง นะ
Isn't he in another country?
คือ
<laughs> How long do you think it's gonna take him to arrive?
เฮ้ยมันอัปเกรดขึ้นเลยนะช่อง Skibidi Toilet Multiverse Dom Studio อะเอาตบมือ เอาตบมือกันใหญ่เลย มันยังไงคือมันอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเดี๋ยวบอกนะว่าอย่าบอกนะว่านั่นคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะหรือใช่หรือใช่นี่คือ What's that? คือ Titan Clockman เหรอ คือผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วอะผมไม่ค่อยจำคือผมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้อะนะ คือใคร คือใคร คือใครตบมือแล้วคือใคร คนยิ่งใหญ่เหรอ เทพเจ้า เทพเจ้าเหรอ
Greetings, my people.
สวัสดีคนของฉัน
I appreciate the time you spare for me.
ฉันขอบคุณเวลาที่เสียสละให้ฉัน
We went through a lot together.
เราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย
As even in our darkest hours,
แต่ ที่มีโอ้
we decided to keep balance and protect the weak.
ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเฮ้ยผมว่าอันนี้เทพเจ้า
For that,
ตามคำของแคทเทลที่เขาเคย
I am grateful.
บอก
But now a greater threat is upon us.
นะครับ กำลังคิดถึงกับโอ
A clock, which I pity him for his poor choice of the way to use his powers,
้นาฬิกา เฮ้ยผมว่า เรื่องมันเริ่มดูแบบมัน
is seeking a purpose we should not allow to happen.
เริ่มดู dark แล้ว เรื่องมันเริ่มดู dark แล้ว
Not only our world,
ไม่ใช่แค่โลก
but the fate of the whole multiverse depends on it.
คือ
We shall
ผมว่าแบบ
to help those who
Call Juggernaut.
เนี่ยคือตอนเนี้ยตอนนี้สีหน้าแบบเริ่มแบบเร
Huh? You mean TVs?
month,
ิ่ม ไม่ดีใจแล้ว
No, it's
whatever happened in the past,
เริ่มจริงจังแล้ว
different.
เริ่มเข้าไปโหมดจริงจังแล้วทุกคนตอนเนี้ย
I should do something, but I don't know what.
we build up. And remember,
แต่ฉันไม่รู้ว่าทำยังไง
despite doing our best, there is one moment,
อันนี้คือมันเหมือนเทพเจ้าไหม
only one moment,
เออมันเหมือนเทพเจ้า
that we will have to cross the line. I trust your judgment.
คือเหมือนนาฬิกามันเกี่ยวกับแบบพวกเทพเจ้ายังไงอะคือหยุดเวลาได้หรอแล้วเป็น เทพเจ้า
I should do something before.
เหรอ มีบางอย่างก่อนฉันควรจะทำอะไรบางอย่างก่อน เนี่ยมันมีดาบสองเล่มเหมือนนี้เลยอะชื่ออะไรนะพิกโซเบดใน Roblox อะเออพิกโซเบดอะดาบของพิกโซเบดเลย โคตรเท่ มันเท่ระเบิด เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 อ๋อคนตัวคนละตัวคนละตัวฉันก็นึกว่าตัวเดียวกัน What the Oh my god คนละไซส์กันเลย คือยังไงเอาจังหวะนี้เอาจังหวะนี้ยังไงครับผมยังไงครับผมเอาตายเหรอตายเหรอ Oh my ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ คือตอนตัวเขาไปสามเนี่ยแบบเปิดตัวโหดๆอ่ะแบบคือผมเข้าใจตอนสตูดิโอแล้ว คุณดอมสตูดิโออ่ะเขาจะแบบเปิดเอาตัวโหดมาเปิดตัวมาแล้วให้คนดูอ่ะคิดว่าแบบมันเป็นตัวโหดแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็จะมีตัวโหดที่กว่ามันไปเยอะโผล่มาแล้วก็จัดการมันทิ้งไป นะ เอาไงต่อ อันนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้หมดแล้วโอ้ ตายจ่อยเนี่ยเทพเจ้าตายแล้วเทพเจ้าตายอีกแล้ว ใช่เทพเจ้าไหมไม่รู้อะ โอ้แล้วเอาดาบของมันมา คือนี่มันแบบมันฉลาดแกมโกงอะ คือมันเป็นฝ่ายกลางก่อนมันจะฝ่ายกลางเหมือนนี้แหละ หลุมดำหลุมดำ เขาเรียกมันว่า หลุมดำนะหลุมดำโรคจิต อันนี้ มึงกล้าดียังไงโอ้นี่มันท้ากล้าท้ากล้าท้ากล้าท้าเจ้าหลุมดำกล้าท้าเจ้าหลุมดำ
Ethan? What is that clock?
ทานอ๋อมันชื่อทานอีทานอีผมจำได้แล้วอีทานอี
Ethan?
Champion.
ทานอีทาน แชมเปี้ยนเขา ตายไม่ได้
He can't die.
<laughs> แชมเปี้ยนเขาตายไม่ได้
It's impossible. He can't die like that.
อันนี้อะไรอ่ะ
Look,
โอ้ตาย
he's not dead.
มันตาย แล้วมันตายแล้ว
Ethan, pull yourself together.
เฮ้ยมันยังไม่ตาย หรือมันยังไม่ตาย มันอาจจะมีชีวิตอยู่อ๋ออะไรเนี่ย เนี่ยเอสโต toilet เอสโต toilet คือไงอ่ะมันทำไมมันทำหน้าสีเหลืองอ่ะ ขึ้นอีกครั้ง อ๋อเกิดอะไรขึ้นวิ่งวิ่งดิวิ่งดิอ๋ออันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรวิ่งดิอะไรวิ่ง วิ่งดิ เออ นั่นแหละ เอาจบแล้วจบแล้วจบแล้วเอาคือมันวิ่งหนีเนี่ย แค่นี้ก็ตายแล้ว แค่นี้ก็ตายแล้ว เอาต่อ คือมันคิดจะพังเมืองนาฬิกาเลยใช่ไหมเนี่ยมันคิดจะพังหมดเลยใช่ไหม โอ้แล้วออก มานอกโลกเลย คือ มันไม่สมควร ออกมานอกโลกเลยเอาระเบิดตู้มเป็นนิวเคลียร์เลย <laughs> อะไรเนี่ยปวดหัว เอาแล้วก็ระเบิดอีกโอ้โหระเบิดไปทั้งโลกอ่ะ โอ้ มันคือปิดเรื่องเลยก็ได้อ่ะ ระเบิดไปทั้งนั้นเลยเนี่ย คือแบบพลังเคลียร์พื้นที่แล้วก็ระเบิดไปทั้งหมดเลย เนี่ยโอ้ ไม่คือมันเกินไปไหม คือมันระเบิดไปทั้งโลกเลยนะ โอ้ ไม่ต้องแสดงอะไรระเบิดไปหมด
Even right now, as you're wasting my time, Sinister is destroying multiple universes, and you are the reason of it!
เนี่ย อ๋ อแล้วก็เขาจะ แล้วก็พออยู่ในโลกนี้ ก็จะย้าย โลกคู่ขนานแล้วก็ พอโลกคู่ขนานแต่ก็จะย้ายไปโลกเดิมอะไรวะเนี่ย
You should have just stayed dead.
แล้วโอ้ แล้วก็ดับไปอีก คลิปนี้ปวดหัวมากเลยเรื่องเนี้ย โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ผมด้วยนะครับนะสวัสดีครับ ปวดหัวโคตรปวดหัวเลย อะไรวะเนี่ย